ดูสิครับเราเจอต้นไม้อะไรไม่รู้นะครับมีลายสวยงามมากเลยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Ratchawong วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาขึ้นเขานี้นะครับมาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอไม้ด่างในวันนี้ผมก็มีแขกยูทูบเบอร์จากช่องอาซอหนอบ้าเขาจะมาร่วมเดินป่าแล้วก็มาหาไม้ด่างกับผมนะตอนนี้เขาได้อยู่นี่แล้วครับขอเชิญพบกับเขาเลยครับนี่เลย
Okay.
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ก็ดิฉันหนวดอัศหนวดบ้าน
วันนี้วันนี้น้องแต่งตัวอย่างนี้เราจะไปขึ้นเขาน้องจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นเขาเหรอไม่สำคัญ
แต่งตัวมาผิดที่หรือเปล่า
แต่ขึ้นกับพี่อะสำคัญกว่า คือหนูรักเขาค่ะ หนูก็เลยมา
อ๋อลากเขานะวันนี้
ใช่ หนูรักเขาค่ะ
เดี๋ยวพาไปขึ้นเขานะวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเราไปขึ้นเขากันเลยคร
ใช่ค่ะ โอัเคค่ะ
บ
โอ๊ย โอ๊ย พี่ไอ้คะ รอเดี๋ยวก่อนค่ะ อุ้ยรองเท้าหนูขาดเลยอ่ะ
มา ฮะ
รองเท้าหนูขาดอ่ะ
งานเข้าละ
ขาดเลยอ่ะเนี่ย
งานเข้าแล้วอย่างเงี้ย
แล้วเราเราจะไปต่อกันยังไงล่ะคะเนี่ยงูตายแล้ว
ไม้ด่างเราก็ยังไม่ได้เจอเลยวันเนี้ย
โอ้
ต้องมาดูขาด่างๆ
งูตายแล้วเฮ้ยหนูอายพี่หนูอายอย่าถ่ายเยอะหนูอาย
เอานะครับตอนนี้ผมกับน้องนะฮะเราก็ ขึ้นเขามาเรื่อยๆยังไม่ได้เจอไม้ด่างหรือไม้ฟอกอากาศอะไรเลยนะครับตอนนี้น้องก็ถอดรองเท้านะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้ที่เราขึ้นมาถึงสันเขาด้านล่างนะรองเท้าน้องได้ขาดตอนนี้เราก็ขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
พี่ไอ้คะรอหนูหน่อยค่ะ
อะไรอีกอะ
หนูกลัวเขาแทงขาค่ะหนามแทง
ยังไม่ได้ขึ้นเขาให้เต็มที่เลยเราขึ้นเขาให้สุดๆก่อนจัดหนักๆก่อน
โอ้ยหนูไม่ไหวแล้ว หนูไม่ไหว
<laughs> สมแล้วที่แต่งชุดอย่างนี้มาขึ้นเขาเราจะจัดให้หนักๆเลยนะครับรอบนี้
โอ้ยหนูเข็ดแล้วค่ะ หนูเข็ดแล้ว
มามาไปขึ้นเขาเรื่อยๆ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say.
ผมกับน้องนะครับเราก็ขึ้นมา เรื่อยๆเดี๋ยวเราจะถามน้องก่อนยังไม่ได้คุยกับน้องเลยน้องหนวด
อะไรคะ
คือที่มากับพี่นี่ พอจะรู้ใช่ไหมว่าไม้ด่างเป็นยังไงแล้วก็ไม้เฝ้าอากาศเป็นยังไง
รู้ค่ะไม้ด่างก็จะ นี่ครับระหว่างแดงกับดำค่ะคือแบบตัดกันค่ะด่าง
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพืชนี่จะเป็นสีอะไรกับสีอะไรครับ
พืชเหรอคะก็
อ่า
ระหว่างสีเขียวสีขาวหรือสีเขียวสีแดงสีเขียวสีคือหลักสีค่ะ
รู้จริงครับอันนี้อันนี้รู้จริง
ไม้ด่างค่ะไม่กำหนดสีค่ะ
อันนี้รู้จริงนะฮะ
ถึงหนูจะเป็นอย่างนี้นะคะหนูก็รู้นะคะพี่
ถ้ารู้อย่างนี้เราไปตามหากันเลยดีกว่าครับไป
ค่ะ
ที่นี่ก็มีต้นกล้วยป่าด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเขาที่มารอบนี้จะมีชาวบ้านเลี้ยงวัวด้วยเดี๋ยวเราจะเดินเผื่อเราจะเจอกล้วยป่าด่างนะครับน้องหนวดลองเดินหาดูนะพี่จะเดินหาล่องข้างล่างหน่อย น้องหนวดก็เดินตามทางที่วัวเดินเลยนะเดี๋ยวพี่เดินลุยข้างล่างนี้ ว่าเราจะเจอไม้ด่างไหม เพื่อนๆครับเรามาถึงจุดนี้มีกล้วยป่าเยอะมากเลยนะไม่มีด่างเลยมีแต่ ต้นเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะแต่เรายังไม่เจอด่างเลยนี่ก็มีมุมนี้ก็มีนะครับ เต็มเลยใบนี้ต้นนี้ด่างหรือเปล่าเนี่ย คล้ายๆด่างเลยพืชต้นนี้ ต้นนี้ด่างเพื่อนๆ แต่ด่างใบเดียวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเจอต้นไม้ด่างแล้วนะครับ เย้ ด่างเทศด่างเทียงยังไม่รู้เลยนะครับ นี่ครับทุกคนถ้าต้นที่ด่างจริงนะฮะมันต้องด่างทุกใบอันนี้ด่างแค่ มุมนี้มุมเดียวมันก็เลยไม่ใช่ด่างนะครับอันนี้เป็นแค่ด่างเทียงนะฮะหรืออาจจะเป็นโรคเดี๋ยวเราเดินหากันต่อเลยนะทุกคนครับเรามาเรื่อยๆเราก็เจอพวกกล้วยป่าเล็กๆอันนี้เยอะมากเลยแต่ว่ายังไม่เจอต้นที่ด่างเลยนะครับ
กล้วยด่างค่ะ
นี่ตอนนี้น้องหนวดอยู่ข้างบนครับน้องหนวดบอกว่าน้องหนวดเจอกล้วยด่างงั้นเดี๋ยวลอง
ว่ามันด่างจริงหรือเปล่านะคะ
ขึ้นไปหา ขึ้นไปหาดูว่าใช่ไหม
เพราะ มันด่าง
มีด้วยเหรอ
มันไม่ใช่เลือดหนูนะคะ
ไหน
นี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้มันก็ใช่ด่างนั่นแหละแต่มันไม่ได้ด่างแท้ครับ
อ๋อนี่หนูเจอต้นหนึ่งนี่ด้วยค่ะ
อันนี้เป็นด่างธรรมชาติ ไหน
อุ้ยเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อไอ้พวกนี้เป็นเสือพรานป่าธรรมดาทั่วไปนะครับ
อ้าว สรุปคือมันเป็นต้นกล้วยเหรอเป็นเสือคะ
เป็นต้นกล้วยกล้วยแต่ชื่อมันเป็นเสือพรานเพราะว่าเรียกเสือพรานเพราะมันมีลายเหมือนลายทหารเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
พวกนี้จะเป็นลายเหมือนลายทหารคือต้นที่เป็นเสือพรานแท้
อ๋อ
เราจะสังเกตว่าใต้ใบมันจะมีสีแดง
อ๋อ
ส่วนด้านบนก็จะมีลายแบบนี้และ ยังไม่พอนะมีสีดำสีเลือดแล้วก็สีอะไรนะสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
มีหลายชนิดมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินหากันต่อถ้าด่างแท้มันจะมีเหมือนที่เมื่อกี้ตอนแรกที่น้องบอกจะมีลายสีขาวขึ้นมาบริเวณเนี้ย หรือไม่ก็สีเขียวอ่อนตัดไก่พวกนี้
อ๋อ อ๋อนั่นคือด่างใช่ไหมเหมือนกับใบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ออกแนวนี้แต่ถ้าด่างเป็นเม็ดๆอย่างนี้ก็คือถ้าเป็นที่ใบกล้วยก็จะเป็นด่างลายหินอ่อนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ๋อมันไม่ใช่ป่วยใช่ไหมมันเป็นด่างของมันอ๋อโอเคค่ะ
ไม่ใช่ใช่ครับผมไปเดี๋ยวเราไปตามหากันต่อยุงกัดเยอะไหมตอนเนี้ย
โอ้บวมหมดเลยค่ะบวมยันไข่เลยค่ะ
<laughs> บนยังมะเขือเลย <laughs> อยากใจเยอะเดี๋ยวเราเดินหากันต่อเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ชอบขึ้นเขาครับจัดมาเลยครับมาขึ้นเขาโอ้ย
หนูไม่รักเขาแล้วค่ะเขาทรยศหนูค่ะ
ชอบขึ้นเขานะก็เลยพามาขึ้นเขานะฮะต่อจากนี้ไปก็คงจะเขตแล้วนะฮะ
โอ้ยมด เก็บเขา
ชอบขึ้นเขาไม่ใช่เหรอ ปล่อยไว้กับธรรมชาติอย่างนี้นะครับ เราไปกันต่อเลย ระหว่างเดินมาก็เจอกับ ผลไม้ป่านะครับ เหมือน มันน่ากินมากเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปหากันต่อ
อ๋อ ตัวนี้มัน
ตอนนี้น้องหนวดก็ หาไปข้างบนส่วนผมเดี๋ยวผมจะเลาะมาฝั่งด้านนี้นะครับ ว่าเราจะเจอกล้วยป่าด่างไหมรอบนี้ ต้นกำลังดีเลยถ้าเราเจอด่างนี่เห็นชัดเจนเลยแบบนี้ เป็นว่าเดี๋ยวเราหาดูนะว่าเราจะเจอไหม มีโอกาสได้เจอต้นที่ด่างไหม ว้าว สวยมากเลย ทั้งขาทั้งอะไรก็มีครับ เยอะมากเลยครับบริเวณนี้กล้วยต้นเล็กๆหลายคนนะคอมเมนต์บอกว่าถ้าผมไปหากล้วยด่างต้องหาต้นประมาณแบบนี้นะถึงจะมีโอกาสเจอผมก็เลยลองมาหาดูครับ ว่าเราจะเจอไหม ไม่รู้ว่าน้องหนวดหาข้างบนมีหรือเปล่าเดี๋ยวเราหาขึ้นไปเจอน้องดีกว่าครับ ทางนี้ก็มีวัวนะครับวัวมากิน ยอดหมดเลยว้าวยังไม่เจอต้นที่ด่างเลยนะน้องหนวดก็ได้หาอยู่ด้านบนนะครับ ถือรองเท้าสีแดงๆรองเท้านี่ชัดเจนมากเลยครับเดี๋ยวเราเดินหาไปเรื่อยๆนะครับเราจะไป บนน้องนะครับว่าจะเจอไหม วันนี้ก็ พาน้องมาลำบากแต่งตัวอย่างนี้แถมรองเท้าก็ยังขาดเดี๋ยวเราขึ้นไปบนน้องนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกับน้องขึ้นมาจากสันเขาด้านล่างนู้นเลยขึ้นมาบนนี้ จน จะสุดยอดเขาแล้วยอดเขาก็จะอยู่แค่ข้างบนนี้แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีไม้ด่างให้เราได้ชมเปล่านะครับ แต่ระหว่างมาก็มีที่เป็นด่างธรรมชาติอย่างเดียวเลย ไปเรื่อยๆ เจอบ้างไหมน้องหนวด
เจอแต่ยุงค่ะ
เจอแต่ยุงอย่างเดียวนะฮะ
ขาพองหมดแล้วค่ะ
ขาพองหมดแล้วตอนนี้
พี่ไอซ์ชวนมาทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
มาขึ้นเขา
หนูเกลียดเขาแล้วค่ะ
ตอนแรกชอบเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่แล้วโอ้
เป็นอะไรอีกเรื่องนี้
โอ้หนำเยอะ
น้ำที่มีแล้วใช่ไหม ไปเราไปทางนี้สุดบนยอดเขาแล้ว
ตะวันจะตกดินแล้วสิ
เหนื่อยนะ เออ เหนื่อยพอสมควรวันนี้
เดี๋ยวแบกหินกลับด้วย
<laughs> ดูสิครับเราเจอต้นไม้อะไรไม่รู้นะครับมีลายสวยงามมากเกิดจากทุกใบเลยเดี๋ยวผมให้ดูนี่ตั้งแต่ใบแรกก็มีลายเหลืองๆขึ้นมาใบที่สองที่สามก็มี ว้าว เป็นลายที่แบบสวยงามมากเลยนะครับ แต่ไม่น่าด่างก็ไม่รู้นะครับเราจะปล่อยไว้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะไม้สวยๆอย่างนี้ปล่อยไว้อยู่กับธรรมชาติดีกว่าเดี๋ยวเราไปเดินหากันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผมกับน้องหนวดก็ได้ขึ้นมาถึงบนยอดเขาแล้วนะครับ สูงมากเลย
โอ๊ย
น้องอ้อยตั้งแต่ต้นมาจนยันจบเลยนะน้องหนวด
โอ้เต็มเลยน้ำอ่ะ
มีความสุขใช่ไหม
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย พี่ไอ้พาเดินมาเนี่ย
มีความสุขไหม
โอ้ยเดินไม่ได้จริงๆเดินไม่ได้จริงๆตรงเนี้ย
มามามา
เดินไม่ได้จริง
คลานนะ
ๆโอ้เต็มเลยเต็มเลย
คลานนะ หาจุดที่นั่งกินน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านนะครับ
โอ้
ตอนนี้นะครับ เราก็กลับมาเหยียบไอ้พวกผลไม้ที่ทิ่มทิ่มทิ่มขาแบบนี้นะครับ นี่ครับ สภาพคนสวยครับที่มาเดินป่านะฮะ เป็นไงครับ
รองเท้าระบบเจอทั้งยุงทั้งทากแล้วก็ทั้งหนาม คือความสวยนี่คือกลายเป็นความซวยเลยค่ะ
สวยแล้ววันนี้สวยแล้ว
นี่เลือด
พลาดนะฮะ
เรียบร้อย
เสียเลือดนิดเดียวเอง
มันไกลหัวใจก็จริงนะแต่อันตรายต่อหัวใจดวงน้อยดวงนี้นะครับ
มากินน้ำก่อน ขึ้นเขามาเหนื่อยๆ วันนี้นะผมก็พาน้องหนวดมาขึ้นเขานะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขึ้นมาถึงบนยอดเขาแล้วเจอไม้ด่างที่เป็นธรรมชาตินะเราก็เลยไม่ได้เก็บมากล้วยป่าต้นเล็กนะผมจะแบ่งให้น้องหนวดเอาไปปลูกแล้วก็ผมปลูกด้วย ใต้ใบมันจะเป็นสีแดงอย่างนี้ลองดูว่าถ้าโตขึ้นนี่มันจะเป็นเสือพรานหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเนาะ
โอเค
ส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมกับน้องหนวดก็คงต้องลาเพื่อนๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ
โอเคค่ะ
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องน้องด้วยช่องอาซอหนวดบ้านเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
ครับผม
คลิปวิดีโอนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบา
บ๊ายบายอุ้ย
ย
มันจะหักเลย <laughs> ดังแกรกเลย
หักหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว